นักเพลงชื่อดัง ซึ่งเป็นทั้งนักร้อง นักแต่งเพลงที่ประสบความสำเร็จทั้งสองบทบาท สร้างผลงานอมตะไว้หลายเพลง ครูเทพพรเพชรอุบล คือสุดยอดนักเพลงระดับตำนาน เป็นศิลปินชั้นครูอีกคนหนึ่งที่มีผลงานโด่งดัง ทั้งในฐานะนักร้อง เช่นเพลง อีสานบ้านเฮา อันลือลั่น
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเปียกชนะ ร้องยามฟ้าหวนหวนหวน
และทั้งในฐานะนักแต่งเพลง เช่นเพลง สาวเลยยังรอ
ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลย
และที่ทั้งแต่งเองร้องเองก็เช่นเพลง คิดฮอดอ้ายแหน่เด้อ
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อนลาก่อนลา ก่อน
และเพลงสั่งฟ้าไปหาน้องเป็นต้น
ฟ้าร้อง กังวานคิดฮอดบ้านบ้านเมืองเก่า
วาระสุดท้ายของนักเพลงชื่อดังเกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้วงเวลานั้นมีกระแสข่าวว่านายเทพพรบุญสุขหรือเทพพรเพชรอุบลศิลปินนักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดังป่วยเป็นโรคมะเร็งตับมีอาการไม่สู้ดีและเสียชีวิตลงแต่เมื่อเช็คข่าวกับญาติผู้ใกล้ชิดก็ได้รับคำชี้แจงว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดเพราะนายเทพพรยังมีชีวิตอยู่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านพักเลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปด หมู่ สี่ บ้านห้วยชัน ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับข่าวที่แพร่สะพัดไป เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางพิกุลบุญสุข หรือโบตัน อายุ หกสิบสี่ ปีในปีนั้น ภรรยาของเทพพรเพชรอุบล ได้เปิดเผยว่าอาการของครูเพลงลูกทุ่งชื่อดังได้ทรุดกระทันหันในช่วงเวลาประมาณตีสาม โดยมีอาการตัวแข็งไม่ขยับตัวไม่ตอบสนองแค่อ้าปากค้างและลืมตากรอกไปมาช้าๆได้เท่านั้นซึ่งผิดปกติไปจากวันที่ผ่านมาที่ยังสามารถพูดคุยได้และวิจารณ์เพลงที่ลูกศิษย์แต่งให้ฟังได้จึงได้โทรไปบอกให้ญาติๆได้ทราบกันว่าอาการไม่ค่อยดีทรุดหนักมากจนขยับตัวไม่ได้มีอาการอ่อนแรงตัวแข็งไม่ตอบสนองกินไม่ได้ดื่มน้ำแทบจะไม่ได้แล้วนางพิกุลเล่าย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาว่าครูเทพพรป่วยเป็นโรคมะเร็งมีอาการกำเริบต้องหามส่งโรงพยาบาลจนกระทั่งออกมารักษาตัวที่บ้านอาการของนายเทพพรก็ทรงและทรุดมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งไม่สามารถเดินหรือช่วยเหลือตัวเองได้แต่เมื่อสามเดือนที่ผ่านมาก็ยังพูดคุยยังพยุงให้นั่งยกมือยกไม้ทานอาหารได้เมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ยังพูดคุยหัวเราะกับลูกหลานได้ปกติแต่กลับทรุดกระทันหันในช่วงดึกที่ผ่านมาซึ่งทุกคนก็ได้เตรียมใจและทำใจไว้แล้วหลังจากการให้สัมภาษณ์นี้ซึ่งเป็นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเมื่อเวลา สองทุ่มสิบสี่ นาทีผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งว่าเทพพรเพชรอุบลได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบโดยมีญาติและศิลปินลูกทุ่งเช่นศักดิ์สยามเพชรชมพูเหลืองบริสุทธิ์เทพรังสรรค์ขวัญดาราทีมตลกที่เคยร่วมงานกับวงดนตรีเทพพรเพชรอุบลมาเฝ้าดูใจจนวินาทีสุดท้ายและญาติจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสว่างสุทธารามบ้านหนองกุงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติโดยสังเขปของครูเทพพรเพชรอุบลไว้ดังนี้เทพพรเพชรอุบลมีชื่อจริงว่าเทพพรบุญสุขชื่อเล่นว่าอ๋อเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่บ้านโนนใหญ่ตำบลก่อเออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีมีพี่น้องสองคนเป็นคนสุดท้องจบการศึกษาชั้นป สี่ จากโรงเรียนในหมู่บ้านก่อนจะไปเรียนต่อชั้นมัธยมในตัวจังหวัดและจบการศึกษาชั้นสูงสุดปีที่สามแผนกช่างกลโรงงานจากโรงเรียนองค์การสนธิสัญญาป้องกันเอเชียอาคเนย์ปัจจุบันคือโรงเรียนเทคนิคอุบลราชธานีหลังจบการศึกษาเขาเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาต่อโรงเรียนเพาะช่างสาขาประติมากรรมแต่เรียนได้สองปีก็ลาออกเพราะอยากเป็นนักร้องด้วยความที่ตนมีพรสวรรค์ในการร้องรำทำเพลงสนใจดนตรีและเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กนักร้องในดวงใจของเขาคือพรพิรมผู้โด่งดังมากในยุคนั้นว่ากันว่าหนุ่มเทพพรสามารถเลียนเสียงเพลงแหล่ของพรพิรมได้เหมือนมากเทพพรบุญสุขเข้าสู่วงการครั้งแรกด้วยการสมัครเป็นนักร้องประจำวงดนตรีศักดิ์ศรีศรีอักษรจากการชักนำของนพดลดวงพรใช้ชื่อในการเป็นนักร้องในครั้งนั้นว่าเจเด็ดเพชรอุบลต่อมาออกมาตั้งวงเองชื่อวงเทพพรโชว์และต่อมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเทพพรเพชรอุบลเทพพรเพชรอุบลร้องเพลงบันทึกเสียงเพลงแรกชื่อนับหมอนรถไฟราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เริ่มจะมีชื่อเสียงหลังจากนั้นก็แต่งเพลงให้นักร้องอื่นร้องดังมากมายเช่นศักดิ์สยามเพชรชมพูดาวบ้านดอนบานเย็นรากแก่นเป็นต้นเพลงที่แต่งเองร้องเองแล้วดังก็เช่นเพลงคิดฮอดอ้ายแน่เด้อสั่งฟ้าไปหาน้องสามเกลอเที่ยวกรุงขอหอมก่อนแต่งเสียงแคนแทนใจสั่งน้องของแซบอีสานอาลัยพระธาตุพนมเป็นต้นเพลงที่เทพพรเพชรอุบลร้องแล้วดังมากๆจนกลายเป็นตำนานบ้างก็ว่าเป็นเพลงชาติของชาวอีสานก็คือเพลงอีสานบ้านเฮาซึ่งเป็นผลงานการแต่งของครูพงศักดิ์จันทรุขา
เขียดโมเขียดขาทำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยพันป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
เพลงยุคหลังๆของเทพพรเพชรอุบลที่น่าฟังอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงเสียงครวญจากเทพพรรวมเพลงที่เทพพรเพชรอุบลประพันธ์ไว้ทั้งหมดทั้งร้องเองและให้นักร้องอื่นร้องประมาณสามร้อยเพลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เทพพรเพชรอุบลได้รับการยกย่องเชิดชูจากศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้เป็นศิลปินมรดกอีสานถือเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชีวิตเทพพรเพชรอุบลล้มป่วยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีสาเหตุมาจากการขาดเลือดเลี้ยงสมองจึงทำให้ร่างกายเป็นอัมพฤกษ์ไปซีกหนึ่งและระยะหลังมีโรคอื่นแทรกซ้อนตามมาเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า มีอาการทรุดหนักเพราะอาการอัมพฤกษ์กำเริบประกอบกับมีภาวะโรคตับแทรกซ้อนด้วยจนต้องถูกนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานนับเดือนถึงได้กลับไปอยู่บ้านและเที่ยวเข้าออกโรงพยาบาลตลอด สิบเจ็ด ปีของชีวิตช่วงท้ายๆจนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สองทุ่มสิบสี่ นาทีเทพพรเพชรอุบลก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งตับสิริอายุ หกสิบหก ปีมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดสว่างสุทธารามบ้านหนองกุงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมีพี่น้องศิลปินทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังญาติมิตรแฟนเพลงและประชาชนทั่วไปไปร่วมไว้อาลัยและส่งทางครูเทพพรเพชรอุบลอย่างคับคั่งเนืองแน่นนี่คืออีกหนึ่งสุดยอดนักเพลงขวัญใจลูกอีสานเจ้าของตำนานยกมือขึ้นบ๊ายบายครูเทพพรเพชรอุบล
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อนลาก่อนลา ก่อน
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกและอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงขอบคุณภาพประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเสียดชนะ ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน
ลมพัดตึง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 กัมพูกระดึงเขตเมืองเลย
ฟ้าห้อง กังวานคิดฮอดบ้านอีสานเมืองเก่า
โปรดช่วยกดไลค์คอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ